สวัสดีจ้า มา มา มากินหมูกรอบกัน มากินหมูกรอบกัน โอ้โห ดูสิ น่ากินไหม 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 น่ากินฝุดๆ น่ากินฝุดๆ คืออันนี้เราไม่ได้ตากแดดนะ เราแค่เอาเข้าใส่ไมโครเวฟ ย่าง ย่างเพื่อให้น้ำมันอ่ะ รีดน้ำมันอ่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีความจุยซี่นะ เนี่ย น่ากินมากเลย มากินได้เลย ร้านแคนนาบิสอยู่ทางเดิน บดใส่เลยนะลูก มันไม่เผ็ด ไม่ต้องใส่น้ำส้มนะ เพราะพริกมันใสไป ร้านแคนนาบิส แคนนาบิสอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก 1 ไปใบหยก 2 นะจ๊ะ เปิดแล้วจ้า บ้านเลขที่ 120/112 จ้า เที่ยงถึง 6 โมงเย็น เที่ยงถึง 6 โมงเย็นนะจ๊ะ เที่ยงถึง 6 โมงเย็น เที่ยงถึง 6 โมงเย็นจ้า เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์จ้า ตอนนี้มีบุฟเฟ่ต์นะ ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ลอดช่องสิงคโปร์ก็มี น้ำปั่นผลไม้ กินไม่อั้น ไม่จำกัดเวลาจ้า หัวละ 199 หัวละ 199 199 จ้า มากินกันจ้ะ กรอบ กรอบอร่อยมาก หมูกรอบก็มีนะจ๊ะ ขาหมูทอดก็มี อร่อยมาก อร่อยมาก อ้าปาก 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 อร่อยมาก เบบี้มากินอย่าเบบี้ นี่ตากล้องทำนะ ตากล้องทำ ไอ้มากินเลยลูกรักไอ้ มากินได้เลยจ้ะ ร้านแคนนาบิส แคนนาบิส แคนนาบิส กรอบสุดๆเลยจ้ะ ร้านคานาบิทางเดินระหว่างใบหยก 1ไปใบหยก 2จ้ะบ้านเลขที่ 120/112 จ้า บุฟเฟ่กินไม่อั้นกินไม่อั้น นี่ อาปากอาปากบีบี้แม่ป้อนไอแม่ป้อนอาปากเลยลูกรักไอบีบี้ อาปากอ้าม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  <laughs> กรอบมาก อร่อย อร่อยมาก นี่จ้านี่จ้ากรอบอร่อยมาก นี่จ้า อันนี้แม่ไม่ได้ตากแดดเลยนะ ไม่ได้ตากแดดเพราะว่าเอาไปตากแดดแล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ค่อยดี อากาศมันร้อนแล้วหมูมันเน่า อันนี้ก็คือแม่ต้มหนังมันอ่ะ15 นาที แล้วแม่ก็เอามาบ้างแล้วแม่ก็ทา ไม่แช่ด้วยทาน้ำส้มสายชูแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเลย แบบไม่ใส่ถุงอะไรเลยนะให้มันแบบว่า วางเป็นก้อนในตู้เย็นเลย แล้วก็ ประมาณ4 ชั่วโมงอ่ะแล้วให้ตะกล้องเอาลงไป แล้วอบไมโครเวฟ อบ2 ครั้ง ไปทอดในเตาอบไมโครเวฟอ่ะ แล้วก็มาทอดน้ำมันอีกทีหนึ่ง ถ้าอบ2 ครั้งแล้วก็ อบในไมโครเวฟนะทอดแบบว่าไร้น้ำมันอ่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ ยังไม่ว่างกินไง ก็เลยวันนี้ค่อยมาทอดแช่ไว้ในตู้เย็น ซื้ออะ คนที่รูปหล่อหล่อหล่อเฮียคิม เจ๊คิม เจ๊คิมตลาดยิ่งเจริญเจ๊คิมขาหมู เจ้าของร้านเขาเป็นผู้ชายหล่อที่หาย ให้คนมาส่งด้วยนะ เขาให้คนมาส่งเลย กรอบอร่อย อันนี้ใส่ก๋วยจั๊บกินอร่อยมาก ใส่ก๋วยจั๊บกินอ่ะ เนาะ มาเลยจ้า มาเลยจ้า ร้านแคนนาบิส แคนนาบิส แคนนาบิส อยู่ทางเดินระหว่างใบหยก 1 ไปใบหยก 2 บ้านเลขที่ 120/112 เปิดเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์จ้า เที่ยงถึง 6 โมงเย็น เที่ยงถึง 6 โมงเย็นนะคะ อร่อยมาก อร่อย หนังมันกรอบ หนังกรอบมาก อร่อย ตากล้องเก่ง ตากล้องเก่ง เนี่ยดูดิ น่ากินไหม นี่ อ่ะ อ้าปาก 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 นี่ อ้าปากจ้า อ้าปากจ้า มีลอดช่องสิงคโปร์ด้วย เนี่ย ลอดช่องสิงคโปร์ อร่อยมาก กินไม่อั้น หัวละ 199 หัวละ 199 ทั้งน้ำผลไม้ปั่น กาแฟโกโก้ CBD Coffee CBD Thai Tea CBD โกโก้ CBD Rose Tea CBD Butterfly Pea Tea 200 กว่าเมนู น้ำทุเรียนปั่น ลำไยปั่น ลิ้นจี่ปั่น เงาะปั่น มะม่วงปั่น กีวีปั่น มะพร้าวปั่น อร่อย ตากล้องทำสิ อันนี้ซื้อมาจาก คนที่ว่ารูปหล่อ FC เราอะ เจ๊คิมยิ่งเจริญเขามาส่งเลยนะน่ารักมากเขาไปเชงเม้งเขาบอกแม่ ผมขอโทษนะ ที่แบบดูแลแม่ไม่ดีโอ้ยทั้งรูปหล่อทั้งน่ารักอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าฉันโม้เดี๋ยวให้ดู นี่ รูปหล่อมากคนนี้คนนี้ นี่คนนี้คนนี้คนนี้ เนี่ยดูเด็ น่ารัก มาส่งให้ด้วยนะ น่ารักมากๆนี่ไง ร้านหมูเจ๊กิมตลาดยิ่งเจริญ คนเนี้ยหล่อมากเลยจะให้ดูหน้าว่าหล่อไหมหล่อมากๆเลยใส่ตุ้มหูเพชรด้วยนะตัวจริงอ่ะ ใส่ตุ้มหูเพชร2 อันเป็น FC เพจเรานี่แหละคนเนี้ย เดี๋ยวนี้แม่สบายแม่สั่งหมูจากเขาแล้วเขามาส่งให้แม่ไม่ต้องให้ตากล้องไปซื้อแล้วโดนเขาหลอกไงเพราะตากล้องเขาเป็นอิสลามเขาซื้อหมูไม่เป็นไง แล้วแม่ค้าก็หยิบชิ้นไม่สวยไม่สวยให้ไง คนนี้หล่อกว่า หล่อกว่า